ครับวันนี้นะครับตัวของอ่าผู้เล่นผู้เล่นอย่างอะไรนะอาคันจิอ่ะก็คงจะทนไม่ไหวละนะครับก็คงจะต้องมาอ่าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างแหละนะครับอาคันจินี่ก็อยู่กับแมนซิตี้มานานแล้วอะนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบไหนก็คอยติดตามชมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันบ้างนะครับเรื่องราวของสเปอร์ในค่ำคืนนี้ก็คือการคว้าตัวคริสลิกนะครับคริสลิกนี่เป็นดีลที่เรียกกันว่าเหมือนกับไงอ่ะเป็นนักเตะที่เก่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะด้วยอายุอานามของคริสลิกเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปตามไปตามกลไกเงื่อนไขนั่นแหละนะครับก็คืออย่างนี้สเปอร์เนี่ยนะครับจะซื้อคริสลิกประมาณยี่สิบล้านปอนด์แต่ว่าคงไม่ใช่งานง่ายแน่เพราะหลายๆทีมนะครับก็ติดตามอยู่ก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่า